สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้จะพามาดูกล่องสุ่มนะคะ หมอตั๊กแตนซื้อกล่องสุ่มมา ก็เลย จะ เปิดกล่องสุ่มในการที่ใช้ไพ่เปิดเนาะเลือกกล่องสุ่มมาโดยที่เป็นกล่องแรกนะคะ จะมีหมายเลขหนึ่ง เขียนเอาไว้นี่ เนาะเราได้ไพ่ใบนี้9เหรียญ นั่นเอง นะคะ ใบที่2กล่องที่2ก็ได้ จะเป็น อากงกวนอู เนี่ยและกล่องที่3นะคะ เป็นไพ่ องค์ มังกรเขียว เดี๋ยวเราจะมาดูกัน ว่าแต่ละกล่องที่ไพ่บอกมานั้นจะออกมาเป็นตัวอะไรกันบ้างนะคะ เพราะว่าเปิดขยายมาแต่ละกล่องเนี่ย ก็จะมีความน่ารักกันคนละแบบเนาะ ของอากง มังกรเขียว เป็น Magician ของอากงกวนอูเป็น Emperor นะคะ และของ กุ้ยเฟยนะเป็น10ถ้วย เดี๋ยวเรามาดูกล่องแรกกัน เก็บก่อน ตึ๊บๆว่าจะเป็นตัวอะไร เปิดแล้วนะ ลองสุ่มมังกร ชุบ ชุบ แกะยากแกะเย็นโอ้ ผู้สุ่มไม่ค่อยได้สุ่มกล่องเท่าไหร่นะคะเลยมาลองทดลองดูว่าไพ่ น้องจะพามาเจอ ใครบ้างยังไงนะคะ นี่ จะมีตัว นี้ นิดนึงมาเปิดในร้านไพ่ก็จะ เปิดในร้านอาหารก็จะอันนี้นิดนึงนะคะ นะแกะแล้วนะ แทนแทนแทน อุยา นี่ น้อง ตัวไหนอ่ะน้องมีหัวกะโหลก ไฟยิ่งหลง ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เขาได้ตัวนี้ตัวนี้ ไฟยิ่งหลง เนี่ย น่ารักเลยตัวแรกนะคะ ไพ่ไฟอิงหลงตัวนี้นะคะเป็นไพ่ เนาะ กุ้ยเฟยกับ10ถ้วย นั่นเอง นะอ่ะเรามาดูใบต่อมา แตะไว้ก่อน เดี๋ยวสลับมาไว้ก่อน ตัวแรกผ่านไป เนาะ ไฟหลงต่อมาตัวที่สอง ตัวที่สอง แกะ ดูกัน ตัวที่สองจะได้ใคร แกะแล้วนะ ตัวที่สอง เนี่ยน่ารักมากเลยถือปลาด้วย อันนี้ เป็นน้อง ฟอร์จูน ฟอร์จูนหลง นี่เลย ตัวนี้ตัวที่สอง น่ารักมาก ตัวที่สองออกไปแล้ว ความน่ารัก หางน่ารักมาก น่ารักเชียว นะคะ ก็จะเป็นไพ่ อากงกวนอู กับ Emperor นั่นเอง ก็สมตัวอยู่นะ สมตัวอยู่นะ ฟอร์จูนนะ นี่ ไพ่ ไพ่ใหญ่ ไพ่ใหญ่ เดี๋ยวเราจะมาดูขององค์มังกรชิงหลง ไม่ใช่มังกรชิงหลง มังกรเขียวกันนะคะ กล่องที่สาม กล่องที่สามแล้ว มาดูกัน ว่ากล่องที่สามจะเป็นใคร ฮาจิบังมาแล้ว อ๋อ ตั๊กแตนอยู่ฮาจิบัง แกะ แกะ อึ๊บ มาแล้ว อุ้ย แอบเห็นน่ะ ใช่อันเดียวกันปะเนี่ย อุ้ย น่ารัก น่ารักตัวนี้ ไอ้เนี้ย มี ตัวนี้มีอังกฤษ มีอะไรนะ มีพลาสติกห่อมาด้วย เป็นตัวนี้ค่ะ น่ารักไหม น่ารักไหม เอาออกมาให้ดู น่ารักมาก นี่เลย Never หลง Never หลงแน่นอน Never หลง ไม่มีใครไม่หลง Never หลง ชื่อน่ารักเหมือนนางเงือกเลยอ่ะตัวเอง อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นไพ่ Nine of Cups ใบนี้ไว้ กับองค์ Magician นั่นเอง น่ารัก ไปเด้ แกะให้ดูแค่นี้แหละ ไปเด้แหละ บายบาย สวัสดีค่ะ อวดอวดอวดว้ายพัง อวดเสร็จแล้ว